แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเลขในสหรัฐมันเริ่มแย่ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย การปรับฐานอาจจะจบทันทีก็ได้นะมันอาจจะเริ่มขึ้นแหละซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้มันจะมาตอนไหนผมก็เริ่มเสียวๆว่ามันจะใกล้มาแล้วหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวคิดว่าน่ายังไม่ใกล้นะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคิดเองนะก็ เออก็อยากให้เล็งไว้ว่า สองพันสามร้อย เนี่ยก็ควรต้องเริ่มซื้อแล้ว แล้วก็ไล่ซื้อไปเลยนะครับจนถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ คิดว่าช่วงนี้ถ้าซื้อเนี่ยอย่างซวยนะลงไป สองพันสองร้อย เนี่ย ก็อาจจะลงไปได้สักเดือนนึงแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่แล้วก็จะขึ้นจริงแล้วนะเพราะฉะนั้นผมว่าต้นทุนตรงเนี้ย มีไว้ดีกว่าดีกว่าว่ามันลงไปไม่ถึงแล้วมันขึ้นเลยเนี่ยอันนี้เราก็จะตกรถทันทีใช่ไหม
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับวันนี้เรามาในรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนั่นเองนะครับก็เป็นวันอังคารนะรายการวันอังคารนี้ก็จะแบบว่าเอ่ออาจจะเป็นการแบบจะมีเทรดเดอร์คนอื่นมาก็ได้นะอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้นะแล้วแต่โอกาสเลยซึ่งมันเป็นรายการเล็กๆที่ประมาณว่าอัปเดตสั้นๆนะครับเกี่ยวกับข่าวที่ผ่านมาเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เราไม่ได้แบบ พูดเยอะอะไรมากมายนะก็คอนเซ็ปต์สั้นๆง่ายๆนะครับประมาณนี้ให้มันแบบมีไม่ให้เพื่อนๆไม่ห่างเหินกันหน่อยกันไปนะอะไรประมาณนี้โอเคก็เรามาเริ่มในการอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ จะเห็นว่าคืนที่ผ่านมาจะมีอุทาหรณ์อันนึงนะที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคือข่าวในตารางไม่มีอะไรมากนะครับผมอยากจะเล่าอันอื่นมากกว่าประมาณว่ามันเนี่ยมีการเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นแบบประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยก็ได้ก็คือเอ่อทำราคาหุ้นนะครับ Berkshire นะครับคือหุ้นของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยร่วงลง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด คือใกล้จะเกือบจะเป็นศูนย์นะครับร่วงไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเอ่อแต่ว่ามันไม่ใช่ลงจริงนะมันเป็นแค่ระบบขัดข้องทางเทคนิคเฉยๆนะมันไม่ได้ลงจริงๆนะประมาณนี้เนาะก็ลองเรียกได้ว่าเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ ถามว่าใครอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าอะไร เราเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นบทเรียนได้นะครับคือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ เขาเรียกเหตุการณ์เรียกว่า black swan หรือว่าเป็ดหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะครับคือเรียกได้ว่า เป็นไปได้ทั้งนั้นทุกอย่างบนโลกนี้เป็นไปได้เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ชัดเจนเป็นแค่ความน่าจะเป็นว่า โอกาสถูกเยอะหรือน้อยแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่น ขนาดเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นไหมโลกก็ตกใจนะครับราคาหุ้นของบัฟเฟตต์เนี่ยร่วงลงมา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ยังไงใครมันจะคาดคิดนะครับระดับตำนาน Berkshire นะครับขึ้นมาเท่าไหร่นะยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีนะครับบวกเฉลี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่คือเยอะจัดเลยนะคือเก่งมากนะครับใครจะรู้เมื่อวานอยู่ดีราคาโชว์ร่วงไปข้างล่างถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องจริงก็ตามนะแบบว่าเป็นความขัดข้องทางเทคนิคเนี่ยแต่ก็พูดง่ายๆก็คือ คนก็ตกใจอ่ะแต่ว่าความขัดข้องทางเทคนิคนี้นะผมบอกก่อนเลยนะ ระดับระดับแค่เทคนิคเนี่ยความความขัดข้องตรงนี้เนี่ยใครจะคาดคิดครับว่าระดับ มันแทบไม่เคยเกิดขึ้นนะนะครับคือในอเมริกานะครับราคาโชว์ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่เกิดขึ้น ในหัวเราเคยคิดไหมว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เราก็ไม่เคยคิดนะครับ หลายๆอย่างบนโลกนี้ก็จะบอกว่าโดยเฉพาะการลงทุนเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่า ไม่มีอะไรถูกต้องชัดเจนนะครับต้องบอกเลยว่า มันไม่มีทางชัดเจนแน่หรอกว่า เออวันนี้จะเป็นอย่างนี้อีกพรุ่งนี้จะเป็นยังไงทุกอย่างสามารถเปลี่ยนได้หมดตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ตลาดมันค่อนข้างจะแรนดอมหรือว่าสุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีการทำกำไรเนี่ยคือการเขาเรียกอะไรนะบัฟเฟตเคยพูดว่า ตลาดเนี่ย จะไม่เป็นความจริงในระยะสั้นแต่ว่ามันจะเป็นเครื่องตาชั่งที่แม่นยำมากในระยะยาวก็คือง่ายระยะยาวเนี่ย เออมันจะ เที่ยงธรรมอ่ะพูดง่ายๆนะประมาณนี้นะก็คือ ระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีข่าวหรือมีอะไรที่ทำให้มันแบบผันผวนอย่างเงี้ยนะครับอ่าได้หมดตลอดซึ่งเราคาดการณ์ไม่ได้แต่สิ่งที่ถูกต้องจริงๆก็คือ value ที่แท้จริงของมัน เป็นเรื่องจริงอย่างเช่นการที่เราซื้ออะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วมันผลิตเงินออกมาให้เรา เออทุกวันสมมุตินะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผลิตเงินทุกวันเนี่ยโอเคความเสี่ยงเราก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือวันหนึ่งอาจจะเครื่องเจ๊งก็ได้ไม่ผลิตเงินเนี่ยนะประมาณนี้แต่ว่าที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นคอนเซปต์นะว่าในทุกๆเรื่องเลยนะไม่ว่าจะคุณจะใช้ชีวิตประจำวันการขับรถนะครับหรือว่า อะไรก็ตามที่มันมีความเป็นไปต่อชีวิตด้วยก็เป็นยิ่งมีความเสี่ยงเช่นการขับรถเนี่ยจะเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยเข้าใจไหมคนทั้งชีวิตบางคนเนี่ยขับรถแบบเนี้ยมาทั้งชีวิต ไม่เคยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยนะผมขับแบบนี้เนี่ยไม่เคยเกิดปัญหาเลยคุณแบบไม่ต้องกลัวหรอกอะไรสมมติคนผ่าไฟแดงนะผ่ามาทั้งชีวิตไม่เคยเลยไม่เคยเป็นปัญหาเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตเขาเนี่ยก็คือมันจบเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งทุกอย่าง เอ่อบางทีก็ เราขับดีก็ตามบางทีเขาก็มาชนเราเราก็ยังตายอยู่ดีใช่ไหมนึกออกไหมคือคือเราไม่มีทางคาดการณ์ได้หรอกนะครับทุกอย่างมีความเป็นไปได้แค่มากกับน้อยถ้าเราใช้วิธีการที่ผิดแต่แรกนะครับ มันแค่เพิ่มความเสี่ยงเฉยๆมันไม่ได้บอกหรอกว่าวันนี้คุณจะต้องตายหรือว่าคุณจะต้องโดนรถชนหรือว่าคุณจะเทรดแพ้หรือว่าต้องชนะในวันนี้ในวิธีการที่คุณเลือก แต่วิธีการที่เลือกเนี่ยมันจะเป็นแค่ การเล่นที่มีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงแค่นั้นความเสี่ยงมากหรือความเสี่ยงน้อยเนี่ยต่อให้เราเลือกวิธีที่ความเสี่ยงมากก็ไม่ได้หมายความว่าเราใช้วิธีนั้นปุ๊บวันนี้เราจะต้องเกิดอุบัติเหตุทันทีเราต้องซวยทันทีหรือว่าเราต้องเทรดแล้วต้องแพ้ทันทีเราอาจจะโชคดีก็ได้ยังไม่แพ้นะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆระยะยาวหลายๆปีเนี่ยแน่นอนว่าคุณแพ้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นประมาณนี้นี่คือหลักการในการเทรดเหมือนกันนะครับอืม เพราะหลักการแนวคิดต้องถูกก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ทำซ้ำๆไปเนี่ยกำไรมันจะมาเองนะครับ ประมาณนี้อืม เอ่อมาดูในข่าวสัปดาห์นี้นะก็จะเห็นว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นตัวของภาคผู้ผลิต ไอ เอส เอ็ม ภาคผู้ผลิตเนี่ยออกมาต่ำเอ่อต่ำกว่าคาดนะก็เรียกได้ว่าต่ำกว่า ห้าสิบ ด้วยและต่ำกว่าคาดด้วยนะครับก็คือหดตัวไปเลยแต่ว่าภาคผู้ผลิตของอเมริกามันหดตัวตลอดอยู่แล้วสิ่งสำคัญจริงๆที่ต้องตามเนี่ยคือภาคบริการนะก็คือวันพุธนะครับก็ยังไม่ใช่วันนี้อยู่ดีวันนี้วันอังคารเนี่ยก็ข่าวมีนะครับเป็นเรื่องของเอ่อเปิดรับสมัครงานใหม่แต่ว่ามันไม่ค่อยเหวี่ยงเนาะปกติก็ไม่ค่อยเหวี่ยงเท่าไหร่ จะมีวันพุธเนี่ยแหละนะครับก็รอดูตอนสามทุ่มเป็นอ๋อแต่มันมีมันมี เอ ดี พี Non-Farm ด้วยนะวันพุธเนี่ยแต่ว่าหลักๆที่ผมอยากตามเนี่ยคือภาคบริการนะครับก็คือเออตอนสามทุ่มนะถ้าภาคบริการหดตัวอีกเนี่ยก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยมันเริ่มแปลกๆแล้วเพราะว่าปกติเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย ล่าไอเอาง่ายคือหลังโควิดมาเนี่ยมันเติบโตด้วยภาคบริการทั้งนั้นเลยนะครับแต่ถ้าภาคบริการเริ่มหดตัวเมื่อไหร่เนี่ย ทรงมันก็จะแบบเรียกได้ว่าทองขึ้นเลยเอาง่ายนะทองก็น่าจะแบบขึ้นแรงนะอืมนี่คือเล่นตามข่าวจะประมาณนี้เนาะแล้ววันศุกร์เนี่ยคือดังแน่นอน Non-Farm Payroll นะคอยตามได้ในไลฟ์นะจะมีผมกับคุณไฮนะครับประมาณนี้เนาะ มาออกรายการนะก็รอรับชมกันได้นะพูดคุยกันได้นะครับ อ่ะเรามาสู่ของเทคนิคเลยดีกว่านะครับก็ในส่วนของเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวผมเริ่มจากเอ่อตัวของ เอ่อดาวโจนส์แล้วกันนะครับอ่ะ ดาวโจนส์เนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็ทรงๆนะก็คือแบบมันก็ แต่จริงสำหรับผมเนี่ยก็คือทรงการปรับฐานคล้ายๆทองคำเลยนะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับแต่ว่าเออ ก็ยังไม่ได้ชัดมากถ้ามันแค่บังกับการปรับฐานที่จะขึ้นต่อเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นสำหรับดาวโจนส์นะก็ต้องบอกเลยว่าโอ้ฟองสบู่มากนะครับเออคือดาวโจนส์กับทองคำมันจะมีความต่างกันอยู่นะครับคือพื้นฐานต่างกันในแง่ของเออแนวโน้มเฟดลดดอกเบี้ยแน่นอนว่าทั้งดาวโจนส์และทองคำชอบแต่ว่าในในในสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าลดดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยแล้วดาวโจนส์ยังไม่ได้ปรับฐานแรงนะครับนี่คือปรับฐานเบามากแล้วถ้ามันขึ้นต่อเรื่อยๆเนี่ย ตลาดก็จะเริ่มแบบเก็งกำไรจัดฟองสบู่จัดเลยนะครับแล้วทุก asset บนโลกนี้มันแพงขึ้นหมดอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็เริ่มเป็นคำถามว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะที่จะลดดอกเบี้ยโดยที่ของทุกอย่างแพงขึ้นกระฉูดนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นสิ่งที่ขัดหลักการแล้วกันซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วดาวโจนส์เนี่ย เออ โอเคตอนนี้ไม่เลือกทางแต่ว่า ก็ขออยากดูก่อนแล้วกันแต่สรุปเลยก็คือ ผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับดาวโจนส์นะอืมแต่ทองคำเนี่ยแน่นอนว่าปรับฐานเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อนะครับเพราะว่า ในขณะที่ปัญหาของเงินเฟ้ออะไรพวกนี้มันจะไม่เหมือนดาวโจนส์แล้วไง ตัวทองคำเนี่ยในระยะยาวจริงๆตรงนี้เนี่ยมันจะได้เป็นผลบวกนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเฟ้อลงเนี่ยมันน่าจะมาคู่กับเศรษฐกิจแย่ในอเมริกาจะเริ่มแย่มากๆนะครับตรงนี้มันจะเป็นบวกกับทองไงนึกออกไหมอ่าแต่สำหรับดาวโจนส์เนี่ยตรงพอเกิดเหตุการณ์ที่เศรษฐกิจแย่มากๆเนี่ยดาวโจนส์จะต้องลงนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะตอนนี้สัญญาณยังไม่ได้เกิดขึ้นในดาวโจนส์เข้าใจไหมอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์ก็รอตามดูกันก่อนประมาณนี้ โอเคก็ถ้ามาดู bond yield ก็คือร่วงนะครับ อันนี้จริงๆเป็นบวกต่อทองนะครับอ่า ถ้ามาดูในส่วนของน้ำมันบ้างแล้วกันน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าร่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวกต่อเออเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นบวกต่อทองมากระยะสั้นนะครับ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเป็นบวกต่อเศรษฐกิจมากกว่า คือราคาน้ำมันตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแพงนะครับ ถ้ามันไม่ลงเลยเนี่ยอันนี้เศรษฐกิจจะเหนื่อยนะครับอ่าในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าราคาน้ำมันลงแบบนี้ ทองคำชอบไหมทองคำก็ในระยะยาวไม่ชอบนะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยชอบประมาณอย่างนี้แล้วกันนะอ่านึกออกไหมอืม โอเคครับถัดมาเนี่ยเรามาดูในส่วนของค่าเงินบาทเลยนะค่าเงินบาทเนี่ยลงนะครับร่วงลงมานะแบบนี้นะก็จะเห็นว่าเงินเยนวันนี้ก็เริ่มลงแรงเหมือนกันนะครับคือเงินเยนก็เรียกว่าแข็งแล้วกันเริ่มแข็งกลับมาจากก่อนให้อ่อนกระจายนะครับแต่ก็เป็นการแข็งที่ไม่ได้แบบ เอ่อยัง confirm ได้ก็คือไม่ได้ยังไม่ได้เกิดเทรนด์อะไรมากมายนะแต่ที่แน่เงินบาทเนี่ยก็ทรงคล้ายๆกันนะครับเยนแข็งบาทก็แข็งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเพราะดอลอ่อนด้วยอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่โดยรวมเศรษฐกิจของในเอเชียเนี่ยมันก็ยังเป็นภาพที่ยังอ่อนแอกว่าสหรัฐอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถามว่าบาทแข็งวันนี้จะแข็งรัวๆลงไปเลยไหม สามสิบห้าจุดแปด ไหมที่ล่าสุดเกิดเนี่ยผมว่าไม่เกิดนะครับอ่ะมันก็แข็งได้ประมาณนึงแหละแล้วก็เดี๋ยวก็จะอ่อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นเออไม่ต้องกังวลว่าเงินบาทจะมากดเอ่อทองแท่งนะทองแท่งยังได้เปรียบอยู่แล้วกันประมาณนี้ มาดูในส่วนของทองนอกกันบ้างนะครับหลังจากที่ผมบอกว่าทองแท่งได้เปรียบใช่ไหม ทองนอกเนี่ยต้องบอกว่า มันเอ่อตามแผนของผมเนี่ยตอนนี้ก็ยังช่วงปรับฐานอยู่ที่ผมพูดมาตลอดเลยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้เห็นนะครับอย่างน้อยๆ สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย เนี่ยต้องได้เห็นคือถ้าใครที่รออยู่เนี่ยไม่มีของยังไง สองพันสามร้อย คุณต้องเริ่มซื้อแล้วนะครับจริงๆคนมีของตอนนี้ผมก็เริ่มอยากจะแบบดันเป้าขึ้นหน่อยนะเพราะว่า เอ่อตัวเลขหลายอย่างในสหรัฐมันก็เริ่มแบบไม่ได้แข็งแรงเท่าเมื่อก่อนนะแต่โอเคมันยังไม่ได้แย่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเลขในสหรัฐมันเริ่มแย่ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย การปรับฐานอาจจะจบทันทีก็ได้นะมันอาจจะเริ่มขึ้นแหละซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้มันจะมาตอนไหนผมก็เริ่มเสียวๆว่ามันจะใกล้มาแล้วหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวคิดว่าน่ายังไม่ใกล้นะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคิดเองนะก็ เออก็อยากให้เล็งไว้ว่า สองพันสามร้อย เนี่ยก็ควรต้องเริ่มซื้อแล้ว แล้วก็ไล่ซื้อไปเลยนะครับจนถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ คิดว่าช่วงนี้ถ้าซื้อเนี่ยอย่างซวยนะลงไป สองพันสองร้อย เนี่ย ก็อาจจะลงไปได้สักเดือนนึงแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่แล้วก็จะขึ้นจริงแล้วนะเพราะฉะนั้นผมว่าต้นทุนตรงเนี้ย มีไว้ดีกว่าดีกว่าว่ามันลงไปไม่ถึงแล้วมันขึ้นเลยเนี่ยอันนี้เราก็จะตกรถทันทีใช่ไหมอ่าก็หลักการก็ประมาณนี้นะคือเราแค่เก็งสั้นนะครับแต่ระยะระยะถัดไปจริงๆของข่าวที่ว่าพอเงินเฟ้อเริ่มจบไปข่าวเศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีอย่างเงี้ยภาพเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่นะทองมันจะขึ้นแรงมากแล้วมันขึ้นแรงจริงๆนะตอนนี้เนี่ยคือเรียกว่าตอนนี้คือมันยังไม่ขึ้นจริงนะสำหรับทองคำนะอ่าโอเคครับก็ ประมาณนี้สำหรับกลยุทธ์ทองคำนั่นเองนะครับแถวๆ สองพันสามร้อย เนี่ยก็เชื่อว่าทองไทยเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นหนึ่งร้อย หรือว่าแถวๆแถวๆนั้นคือใกล้ๆ สี่หมื่น นะครับก็ ต้องเริ่มซื้อแล้วนะครับประมาณนี้เนาะก็รอดูแล้วกันว่าจะได้ย่อลงมาซื้อตรงวันไหมถ้าต่ำกว่า สองพันสามร้อย ลงไปเนี่ยยิ่งก็คือโอเคเลยนะครับน่าซื้อน่าเก็บนะก็ทยอยเก็บไปประมาณนี้เนาะ โอเคแต่ว่าราคาวันนี้เนี่ยถือว่าเอ่อยังไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะครับเพิ่งคิดว่ามันน่าจะลงได้อีกแล้วกันนะอันนี้ก็โดยสรุป โอเคครับก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจกลยุทธ์กันไปเรียบร้อยนะก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้ทีมงาน InterGOLD มากขอบคุณครับบ๊ายบาย